สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับผมในช่อง Beble Channel นะครับตอนนี้อยู่ในเกม Hyperspace Legends นะครับเรามาสุ่มกาชาใหม่กันนะครับ ถ้าเราล็อกอินครบสามวันใช่ไหมทุกคน ระบบมันก็จะเปิดนี่ Limited Gacha นะ มีสี่ตัวเลือกให้เราเลือก ก็จะมีอาซึนะทุกคน แล้วก็ตัวที่สองลูวี่ ก็ตัวที่สามนะทุกคนโจทาโร่นะครับ ตัวแท้ง สุดเฟี้ยว ตัวที่สี่นะทุกคนก็ อะไรอะบาคุยะอ่ะ ผมไม่เคยดูเรื่องบีชนะทุกคน <laughs> แล้ววันนี้นะครับเราเก็บเพชรมาตั้งแต่วันที่หนึ่ง วันที่สองวันที่สามนะทุกคน ผมเก็บมาสามวันแบบ ไม่ค่อยได้ใช้เลยนะไม่ได้แทบมันจะไม่ได้ใช้เลย ใช้แค่กับ quest ครับ quest รายวัน มันจะออกมาให้ผมดีใจหรือไม่ แล้วก็สุ่มกาชาปกติไปก่อน เพื่อ ความเกลือออกไป ผมคิดว่าผมต้องการแท้งนะผมไม่ได้โจทาโร่ ก็เลือกไปเลย confirm ไปหนึ่งครั้งฟรีไปก่อน สองแปดแปดโอเค ได้เพชรคืน ซึ่งวันนี้ต้องได้สิวะสะสมมา สามวันมาแล้วครับพิคโคโล เฮ้ยเศษ บาคุย่า หรือเปล่า อืมเวจิต้า เตอิซึ นะขอเศษเยอะๆนะถ้าไม่ได้แต่ต้องได้ดิ คิดว่าจะ หมดเป็นเท่าไหร่ โอ้โหมีเศษ โรบิน โอ้แล้วก็เศษน้อยน้อยเศษน้อยนิด คุโร จูน เฮ้ย จะออกไหมเนี่ยทุกคน บักกี้
俺に近づくな。
เอส เอส อาร์ บวกโจทาโร่ มาจุติใน ไอ ดี ผมนะครับ ทุกคนเหลือเชื่อผมสุ่มไปแค่หกสิบครั้ง หกสิบครั้งเอง ผมไม่แน่ใจว่าอัตรา drop มันเท่าไหร่นะแต่ผมเห็นตู้ธรรมดาอัตรา drop ที่ประมาณศูนย์จุดเท่าไหร่ทุกคนผมก็จำไม่ได้ศูนย์จุดอะไรนะสาม ศูนย์จุดสอง อะไรสักอย่างเนี่ยช่างมันเถอะนี่นะทุกคนโจทาโร่ โคตรจะเท่เลยอ่ะนั่นคือ ผมสุ่มไม่ค่อยได้แท้งเลย ก็อยากได้แท้งนะครับทุกคน ผมไม่รู้ว่ามันจะโหดหรือเปล่านะต้องลองไปเล่นก่อน ก็ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง Beble ด้วย เพื่อมาดูความเกลือของผมต่อไป กับเกม Hyperspace Legends แล้วเจอกันครับผม ตัด